สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Nuple Channel นะคะ และนี่คือ Tarot Artist ค่ะ คลิปนี้ไม่ได้เป็น Pick a Cactus หรือว่าดูตามรายธาตุใดๆนะคะ เป็น Random Our Love Story ค่ะ สำหรับใครที่เคยดูแล้วก็จะเข้าใจนะว่าคลิปนี้คืออะไร ส่วนคนที่ยังไม่เคยดูเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็น Random ค่ะ แปลว่าถ้าเกิดคุณมาเจอคลิปนี้นะคะ คุณสามารถดูได้เลย เป็นการดูพลังงานความรักของคุณกับใครคนหนึ่ง ซึ่งคุณอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับเขาแล้ว หรือว่าห่างหายกันไปแล้ว หรือว่าอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ก็ได้ แต่เราอยากรู้ความเป็นไปของเขา ว่าเขาเป็นยังไงบ้าง ซึ่งพลังงานของสองส่วนเนี่ยจะไม่ลิงก์กันเนาะ เราจะดูความรักความสัมพันธ์ของคุณก่อนว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นในเดือนกันยายนบ้าง แล้วก็มาดูฝั่งเขาค่ะว่าความรักของเขาจะเป็นยังไง เหมาะกับคนที่อาจจะห่างหายนะคนที่ไม่ค่อยได้เจอกัน หรือเราอยากรู้ชีวิตเขาว่าเป็นยังไง คลิปนี้ก็จะเหมาะกับคุณ อยากให้คุณเปิดใจค่ะ ถึงจะเป็นแรนดอมนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าพลังงานคุณกับเปิ้ลเนี่ยตรงกันเราอาจจะมีความแม่นยำขึ้นมาได้ เริ่มดูจากความรักของฝั่งคุณก่อนได้นะคะว่าถ้าเกิดว่าคุณฟังแล้วพลังงานความรักหรือว่าสิ่งที่คุณคิดชีวิตของคุณเนี่ยเป็นแบบนี้ อยากให้เปิดใจลองฟังฝั่งของเขาค่ะ คนที่คุณอยากรู้ คนที่คุณ คิดถึงอะไรอย่างเงี้ยว่าชีวิตเขาในเรื่องความรักความสัมพันธ์เป็นยังไงบ้างแล้ว เผื่อจะช่วยเขาเรียกอะไรลดความคิดถึงหรือลดความคิดเยอะคิดมากของคุณลงไปได้นะ หวังว่าจะชอบกัน วันนี้พิเศษนิดนึงสำหรับคนเก่าๆก็ตามนะเปิ้ลรู้สึกว่าเราอาจจะแปลกใจกับหน้าไพ่เนอะด้วยความว่าไพ่สำรับเนี้ยเปิ้ลเพิ่งได้มาใหม่ค่ะ The Elemental Wisdom เนอะคือสวยงามมากแล้วก็เห่อมากใครอยากจะดูรีวิวเต็มๆตามลิงก์ไปดูได้นะเพราะฉะนั้นเปิ้ลมีไพ่ของค่ายเนี่ยสองสำรับพอดีเลยคือมี Dark Mansion ที่ ดังอยู่แล้วมีคนรู้จักเยอะแยะแล้วก็ Elemental Wisdom นะเปิ้ลเลยเอาไพ่ของค่ายนี้ค่ะ Tarotica นะสองสำรับเลยมาประชันกันค่ะฝั่งนี้เป็นความรักของคุณนะฝั่งนี้เป็นความรักของเขาเราจะได้มีความเขาเรียกนะ สนุกสนานกับการดูคลิปมากขึ้นนะเดิมๆเปิ้ลก็จะใช้ไพ่ Rider Waite ถูกไหมเพื่อว่าบางคนอาจจะศึกษาหน้าไพ่เราก็เลยอยากจะ ใช้ไพ่ Rider Waite ในการเปิดให้ทุกคนก็จะได้เรียนเรียนความหมายไปด้วยแต่ว่าโอเคผ่านมาพักใหญ่มากละเราก็อยากจะเปลี่ยนบรรยากาศเนอะคราวนี้เปิ้ลก็จะใช้ไพ่หน้าตาแบบอื่นบ้างที่ไม่ใช่ Rider Waite เพื่อให้เราเห็นความงามของหน้าไพ่แบบอื่นๆบ้างนะแต่ก็ยังคงว่าเปิ้ลก็อาจจะยังอธิบายความหมายไปด้วยตามสไตล์ของเปิ้ลเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นมันก็จะยังไม่ขาดหายไปแต่ว่าเพิ่มเติมคือเราจะเอาหน้าไพ่สวยๆมาให้ดูมากขึ้นก็แล้วกันนะอ่ะเข้าเรื่องกันเลยค่ะหลังจากที่เกริ่นพูดอะไรยืดยาวกันมานานบางคนก็เบื่อเนอะที่แบบมาฟังอะไรยาวๆก็มาเข้าเรื่องกันค่ะเรามาเริ่มดูความรักฝั่งของคุณกันก่อนเลยนะคะคือฝั่งนี้ค่ะว่าเดือนกันยายนหกสี่นะความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้างเปิดไพ่ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วต้องบอกว่าพลังงานของคุณเนี่ยมี Major Arcana แค่ใบเดียวเองคือ The Tower นะอาจจะมีอะไรกระทันหันเกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์ของคุณก็ได้นะเดี๋ยวเราไปลุ้นกันตรงกลางตัวตนของคุณเป็นห้าดาบค่ะเท่าที่เปิ้ลเห็นนะตรงกลางอ่ะมันเลือดสาดเลยเห็นไหมแปลว่าคุณอาจจะยัง รู้สึกไม่โอเคกับความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมาก็ได้นะ อาจจะผ่านมานานแล้ว แต่ว่ามันยังฝังใจยังจมอยู่ก็ได้ แต่ว่าเปิ้ลคิดว่าคุณมีความเด็ดขาดแล้วค่ะ มีไพ่หนึ่งดาบขึ้นมาตรงข้างล่างนี้ด้วยเนอะ คือเรารู้แล้วล่ะว่าความสัมพันธ์นี้มันไปต่อไม่ได้ ความสัมพันธ์นี้มันจบไปแล้ว หรือว่ามันดูไม่สามารถไปได้ เนื่องจากว่าอาจจะมีความแตกต่างกันต่างๆเนอะ อาจจะแบบฝ่ายหนึ่งอาจจะมีพันธะภาระไปแล้ว มีครอบครัวคอมมิตเมนต์ไปแล้ว หรือว่ามีคนไม่เห็นด้วย หรือว่าดูไม่เหมาะสมในสถานภาพใดๆก็ตามเนอะ ทำให้คุณรู้สึกว่าโอเคมันต้องชัดเจนแล้วล่ะว่าเราคงจะไปต่อกันไม่ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะทำก็คือคุณ จะค่อยๆ move on ไปจากเขา แต่ถามว่าคุณจะอยากเริ่มต้นความรักใหม่ไหม เปิ้ลคิดว่าคุณอยากจะพักก่อน อืม ไม่ว่าความสัมพันธ์นี้คุณอาจจะเหมือนเอ่อรู้สึกห่างหายกับเขามานานแค่ไหนนะ แต่ว่าเราก็ไม่ได้พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่จริงๆจังๆกับคนอื่นใดๆนะ ภายนอกคุณอาจจะยังแฮปปี้มีความสุขอยู่ก็ได้ค่ะ ไพ่เก้าถ้วยคือเราพยายามทำตัวลั้นลา มีความสุขอยู่กับเพื่อนฝูงไป โดยที่อาจจะไม่ได้แคร์ไม่ได้สนใจในเรื่องความรักความสัมพันธ์ คืออาจจะเป็นเพราะว่าโควิด สิบเก้า ด้วยเนอะ เราก็คงไม่ได้ไปเจอใครใหม่ๆนู่นนี่นั่น เราก็เลยเหมือนโอเคไม่ได้อยากจะเริ่มต้นใหม่ด้วย พร้อมกับจิตใจเราก็อาจจะยังไม่พร้อม เพราะมันเป็นห้าดาบตรงตัวคุณนะเหมือนเราก็รู้สึกว่าไม่เอาละกลัวความรักละ ถ้าเกิดมีความรักเข้ามาแล้วมันไม่ดีอีกจะเป็นยังไง เพราะฉะนั้นเราหันหลังให้ความรักไปเลยดีกว่า แต่ก็ต้องบอกว่ามี The Tower ขึ้นมานะ แล้วมีหนึ่งเหรียญขึ้นมาประกบตรงนี้นะ เปิ้ลคิดว่ามีโอกาสมากเลยค่ะ ที่มันจะมีการเริ่มต้นที่ดีได้นะ ขอให้คุณเปิดใจเท่านั้นเอง มันจะอาจจะมีการเจอใครเข้ามาในความสัมพันธ์กับคุณกระทันหันก็ได้ บางคนอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยล็อกดาวน์แบบนี้หรือว่าโควิดแบบนี้จะไปเจอใครที่ไหนยังไงมีโอกาสมากเลยค่ะ เปิ้ลคิดว่าน่าจะเจอจากหน้าที่การงานนะ มีเก้าไม้แล้วก็มีคิงถือไม้ด้วย มันเป็นไปได้สูงมากค่ะ ว่าเราอาจจะต้องทำงานนู่นนี่นั่น แล้วก็พบเจอจากหน้าที่การงานแบบนี้ก็ได้ เป็นการพบเจอแบบกระทันหัน คนที่เข้ามาเนี่ยหนึ่งเหรียญในที่นี้อาจจะเป็นคนเก่าก็ได้นะ คือคนที่คุณรออยู่หรือว่าคนที่ความสัมพันธ์มันยังชัดไม่ชัดเจนเนี่ยแหละ แล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเราเราไม่ไหวละ เราคิดว่าเราต้องไปละ แต่สุดท้ายพอคุณจะไปเขาก็มายื้อคุณไว้ ก็จะมีการกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ แต่ถามว่าปัญหามันยังอยู่ไหมนะ มันมีเก้าไม้ แปลว่า มันยังไม่ได้เคลียร์หรอก ที่ผ่านมามันก็เป็นอย่างนั้นแหละ ทำให้คุณรู้สึกว่าโอเค ฉันต้องชัดเจนด้วยตัวฉันเอง ฉันจะต้องเคลียร์ด้วยตัวฉันเอง แต่ถามว่ามันทำได้จริงๆในขณะ ใน ในแบบขนาดนั้นเลยไหม มันก็คิดว่าคุณอาจจะยังไม่ได้ทำได้นะ มันต้องต่อสู้กับความรู้สึกในใจเนาะ แล้วก็ความคิดเยอะคิดมาก มากพอสมควร ส่วนใครที่บอกว่าเออโอเค คนเก่าเนี่ยไม่คุยไม่อะไรแล้วนะ ห่างหายไปนานละ เราชัดเจนแล้วว่าเราต้อง move on เราอาจจะมีงาน อะไรการเยอะแยะเข้ามาให้คุณต้องทำก็ได้นะ คุณก็เลยไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักเลยค่ะ เพราะว่าเก้าไม้กับคิงถือไม้ มันอาจจะเป็นจังหวะดีๆที่คุณมีการงานวุ่นวายนู่นนี่นั่น แล้วคุณก็ต้องต่อสู้ดูแลในเรื่องการงานการเงินของตัวเอง จนไม่ได้มีเวลาไปสนใจในเรื่องความรักเลยก็ได้ เราก็มีความสุขกับการอยู่กับคนรอบตัวเราเนอะ เพื่อนฝูงสังคมอะไรแบบเนี้ย ก็มีความสุขดีนะคะ เพราะว่าคิดว่านะ ถ้ามันมีคนเข้ามานะ มันจะทำให้คุณคิดเยอะคิดมากได้นะ การงานของคุณอ่ะมันก็ปวดหัวมากละ เราก็แบบเออ ถ้าใครเหมือนแบบไม่ได้สนใจความรักเลยนะ คุณตั้งใจทำงานหาเงินของคุณไปนะ คุณก็รู้สึกว่าแค่งานอ่ะก็เหนื่อยละ ยังไม่อยากจะหาอะไรมาเป็นภาระเพิ่มเติม แต่ถ้าเกิดใครมี ดวงหรือว่าโชคชะตานำพาให้คุณได้มาเจอคนใหม่ๆนะ ก็มีโอกาสค่ะที่คุณจะรู้สึกเหมือนแบบ เอ้ย จะดีเหรอ แบบกลัวไม่กล้า คิดเยอะคิดมาก นึกออกไหม ถ้ามีคนเก่ากลับมา ก็จะรู้สึกอีกว่าคนเก่าหรือว่าคนที่เนี่ยแหละ คนที่มีปัญหาที่คุณคิดถึงเนี่ย มันก็ยังเป็นปัญหาคาราคาซังที่มันแก้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราก็จะยังคิดเยอะคิดมากอยู่ค่ะ เพราะฉะนั้นสถานการณ์ในเดือนนี้นะ เปิ้ลมองว่าทรงๆ หมายความว่าคุณก็ยังรู้สึกว่ายังไม่ได้สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตอะไรมากมาย ถ้าความรักที่มันมีอยู่มันไม่ดี หรือว่าที่ผ่านมาที่มันจบไปแล้วมันไม่โอเค เราพยายามจะมีความสุขกับตัวเอง ไม่ให้ใครรู้สึกว่าเราแบบมีความคิดเยอะคิดมากหรือทุกข์เนอะ เราก็จะเดินหน้า ไปโฟกัสในเรื่องอื่นค่ะ ทำงานหาเงินอะไรก็ว่ากันไป ไปเป็น ไปโฟกัสที่เรื่องแบบนั้น แต่ถ้าบังเอิญในระหว่างทางเจอใครเข้ามา มีโอกาสค่ะที่จะเข้ามาแบบกระทันหัน เพราะว่าคิดว่าคุณไม่ได้พยายามหา อยู่ๆก็จะมีคนเข้ามาเองติดต่อจากหน้าที่การงานเนาะ แล้วเราก็จะได้เจอ อ่ะ อาจจะเป็นเพื่อนฝูงสังคมแนะนำด้วยก็ได้ เพราะมีไพ่เก้าถ้วยนะคะ พอเข้ามาคุยคุยกันเนี่ย แล้วถ้าเกิดมันมีการสานสัมพันธ์ขึ้นมา คุณก็จะกังวลแหละ เพราะว่าจริงๆแล้วคุณอาจจะยังไม่ได้พร้อมที่จะมีความรักครั้งใหม่ นะ คุณอาจจะยังรอคนเก่าอยู่ก็ได้ แต่การรอคนเก่าก็มีความเหมือนแบบสองจิตสองใจเหมือนกันค่ะ เพราะว่าถ้าคนเก่ากลับมาแล้วมันไม่ได้ดี หรือว่าคนที่ยังมีอยู่ในความสัมพันธ์มันคาราคาซังอยู่ คุณก็จะปวดหัว เพราะฉะนั้นสถานการณ์เดือนนี้นะ เปิ้ลก็อยากให้คุณพักเบรกในเรื่องความรัก ไม่ต้องไปคิดเยอะคิดมากค่ะ อะไรมันจะเป็นก็ให้มันเป็นไป ถ้าเกิดว่าคนเก่ากลับมาคุยก็คุยไป มีคนใหม่เข้ามาก็คุยเป็นเพื่อนไปอะไรอย่างงี้เนาะ ถ้าไม่มีใครเข้ามาเลยคุณก็โฟกัสในเรื่องการงานการเงินของคุณไปอะไรแบบเนี้ย ดูแล้วทรงความรักความสัมพันธ์ของคุณในเดือนนี้น่าจะนิ่งๆมากกว่า เดี๋ยวเราเปิดไพ่ขยายให้นะคะ เปิดไพ่ขยายห้าดาบตรงกลางดีกว่าว่ามันคืออะไรนะ ขึ้นมามันเป็นห้าไม้ค่ะ แปลว่าความสัมพันธ์นี้นะ เปิ้ลคิดว่าคุณอาจจะเพิ่งผ่านการทะเลาะเบาะแว้งกับความรักความสัมพันธ์มากับคนที่คุณจะถามถึงนี้ก็ได้ แล้วมันก็อาจจะมีการพักเบรกกัน เพราะว่าทะเลาะเบาะแว้งกันไปเหมือนแบบเออไม่เอาแล้วปัญหามันแก้ไม่ได้แบบนี้ก็ได้ ส่วนใครที่เหมือนเลิกลากันมานานหรือว่าเงียบหายกันไปนานอ่ะ มันมีโอกาสที่คุณจะทะเลาะกับตัวเองค่ะว่าเหมือนแบบเฮ้ยเมื่อไหร่ฉันจะ move on ได้สักทีอะไรเงี้ยทำไมฉันยังจมอยู่กับเรื่องราวเก่าๆทั้งที่เราอยากจะมีความเด็ดขาดเราอยากจะหันหลังให้กับความรักความสัมพันธ์สักทีแล้วอะไรแบบนี้เนาะเพราะฉะนั้นมันก็มีโอกาสที่เราจะทะเลาะกับตัวเองได้อืมนะ ต่อมาไพ่หนึ่งเหรียญค่ะ เปิดขึ้นมา ได้ Wheel of Fortune ค่ะ จะมีการเปลี่ยนแปลงจริงๆ เห็นไหมแปลว่ามันจะมีโอกาสดีๆเข้ามานะ Wheel of Fortune จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงแล้วขึ้นมาขยายหนึ่งเหรียญค่ะ มีโอกาสใหม่ๆเข้ามา เพราะฉะนั้นจริงๆ ถ้าให้เปิ้ลแนะนำนะ คือคุณยังไม่ต้องรีบพร้อมก็ได้ แต่คุณก็ไม่จำเป็นจะต้องปิดกั้น ถ้ามีคนเข้ามาก็เปิดใจคุยเป็นเพื่อน เป็น connection ใหม่ใดๆก็ได้ อย่างน้อยคุณก็ได้ connection ดีๆ ถูกไหม ถึงแม้คุณจะไม่อยากสานสัมพันธ์เป็นแฟนใดๆก็ตาม คุณก็สามารถพูดตรงๆกับคนที่เข้ามาก็ได้ ถ้าเป็นคนแบบว่า เออ ตอนนี้ยังแบบงานการวุ่นวาย หรือว่ายังไม่พร้อมจะมีความรักนะ ค่อยเป็นค่อยไปคุยๆกันไปก่อนอะไรแบบเนี้ย เปิ้ลก็เชื่อว่าถ้าเกิดเขาใช่นะ หรือว่าเขาชอบคุณมากพอ เปิ้ลก็คิดว่าเขาก็จะเข้าใจเนาะ แล้วก็จะอดทนอะไรแบบเนี้ย ดีกว่าที่เราจะปิดกั้นไปเลยโดยที่ไม่มีความสัมพันธ์ดีๆ เพราะดูแล้ว Wheel of Fortune เข้ามากับหนึ่งเหรียญ คือจะมีโอกาสดีๆ แถมมาแบบกระทันหันด้วยนะ อืม บางทีอาจจะเป็นคนเก่าอ่ะ กลับมาวนเวียนคุยกับคุณแบบคุณไม่ได้ตั้งตัว บางคนแบบหายไปตั้งนานละ หายไปหลายเดือนแล้วคุณก็คิดว่าความสัมพันธ์เนี้ยคือคงจบไปแล้วล่ะ อยู่ๆวนกลับมาก็ได้นะ The Tower ค่ะ เพราะ The Tower มันขยายขึ้นมา ได้อัศวินถือเหรียญ คือมันจะเป็นคนแบบคน คนเดิมๆ คนที่คุณรู้จักอยู่แล้วก็ได้ เป็นคนที่คุณพบเจอจากชีวิตประจำวันของคุณอะ มันถึงบอกว่าถ้าเป็นคนเก่าก็คือคนที่คุณรู้จัก หรือว่าคนที่คุณพบเจอจากหน้าที่การงานอะไรแบบนี้เป็นไปได้สูง ขยายเก้าดาบค่ะ ว่าคุณคิดเยอะคิดมากเรื่องอะไรเนาะ ไพ่ขึ้นมาเป็น Page of Wands ค่ะ คือเป็นเด็กถือไม้ แปลว่ามันจะมีการติดต่อสื่อสารหรือมีคนเข้ามาหาคุณจริงๆเนี่ย มันเลยขยายมาว่าทำให้คุณปวดหัว ถ้าเป็นคนเก่าคุณก็ปวดหัวว่าจะเอายังไงต่อ ถ้าเป็นคนใหม่ก็ อุ้ยฉันยังไม่พร้อมที่จะมีความสัมพันธ์อะไรแบบนี้เนาะ เพราะฉะนั้นเดือนนี้เหมือนที่บอกใจร่มๆค่ะ นิ่งๆไว้ มันคิดว่าใครจะเข้ามาก็คุยไป ไม่ต้องปิดกั้นตัวเองนะ ถ้าเกิดคนเก่าจะคุยก็ ถ้าเกิดเขาไม่ได้ไปมีแฟนหรือมีพันธภาระแล้วนะ เราก็สามารถคุยได้ แต่ถ้าความสัมพันธ์ที่มันมีเนี่ยมัน toxic เนาะ คุณตัดคุณตัดขาดไปเลยก็ได้นะ เปิ้ลก็คิดว่าคุณก็จะมีคนใหม่เข้ามา อ่า นะคะ แต่ถ้าเกิดใครบอกว่าไม่เอาละความสัมพันธ์ คุณอยู่เฉยๆของคุณก่อนก็ได้ ไม่จำเป็นต้องรีบ เพราะฉะนั้นอยู่กับตัวเองทำงานหาเงินอะไรกันไปก่อนก็ได้นะ เป็นจังหวะที่ดีเหมือนกันที่คุณจะไปโฟกัสทางใดทางหนึ่ง เพราะว่าถ้าเกิดเอาความรักมาปนคุณอาจจะเหมือนฟุ้งซ่าน แล้วก็การการก็ทำไม่รู้เรื่องแบบนี้ก็เป็นไปได้ ต่อมาเปิ้ลเปิด Romance Angel ให้ค่ะว่าพลังงานความรักของคุณนะในเดือนกันยายนค่ะ พลังงานความรักในแบบ Romance Angel บอกว่าอะไรบ้าง Trust เขาบอกว่า this situation is calling for you to have faith หมายความว่าให้คุณมีศรัทธาในความรักค่ะ แปลว่าถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าคุณต้องถามตัวเองว่าความรักเนี่ย ถ้าเกิดคนคนนี้ยังอยู่ในความสัมพันธ์นะที่คุณทะเลาะเบาะแว้งกันไปเนี่ย คุณเขาไว้คะนะคุณเขาทำให้คุณไว้ใจได้ไหม ความเชื่อใจคือสิ่งสำคัญในความรักความสัมพันธ์ของคุณนะ ถ้าเกิดไว้ใจกันไม่ได้ เปิ้ลคิดว่ามันจะลำบาก มันถึงเป็นปัญหาต่อเนื่องมา แล้วทำให้เรามีความหวาดระแวงเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าโอเค เรายังรู้สึกว่าเรายังไว้ใจคนนี้ เรายังศรัทธาในความรักความสัมพันธ์ว่าเรายังจะไปต่อกันได้ เปิ้ลก็เชื่อว่ามันพยายามกันอีกครั้งหนึ่งมันก็จะไปต่อได้ ส่วนใครที่จบความสัมพันธ์ไปละ มันเหมือนเราอะเหมือนขาดความมั่นใจไปละนึกออกไหมมันมีไพ่ห้าดาบเปิ้ลรู้สึกว่าเหมือนเราเหมือนแบบทะเลาะกับตัวเองไปแล้วว่าไม่เอาละเราหันหลังให้ความรักเลยเราไม่อยากมีความรักแล้วเรากลัวเป็นทุกข์อีกอะไรแบบเนี้ยไพ่ก็เลยออกมาบอกว่าขอให้คุณศรัทธาค่ะว่าความรักเนี่ยมันดีนะ ถ้าเกิดคุณมีความศรัทธาเชื่อเลยว่าคุณอ่ะจะได้เจอความรักที่ดีอย่างแน่นอน และมันกำลังจะเข้ามาด้วย นี่บอกเลย เพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้ใครที่มีคนใหม่เข้ามาก็มาคอมเมนต์บอกเปิ้ลได้นะ หรือว่าคนเก่ากลับมาอะไรถ้ามันตรงก็มาบอก ถ้าเกิดคุณฟังพลังงานฝั่งของคุณแล้ว รู้สึกว่าเออมันก็ใช่มันก็ใกล้เคียงมันก็ตรง อยากให้คุณเปิดใจค่ะ เราลองมาลองฟังพลังงานฝั่งของใครคนนั้นที่คุณคิดถึงนะว่าตอนเนี้ยเดือนกันยายนหกสี่อ่ะความรักความสัมพันธ์ของเขาจะเป็นยังไง บางคนห่างหายไปนานใช่ไหมเขาไปมีคนใหม่หรือเปล่า หรือตอนนี้ชีวิตเขาเป็นยังไงเขาเครียดไหมเขามีความสุขดีไหมกับความรักความสัมพันธ์ของเขา หรือว่าเขายังโสดอยู่ หรือว่าถึงแม้ว่าจะเป็นคนในความสัมพันธ์แล้วเรานิ่งๆเงียบๆไปเนาะอยากรู้ว่าจริงๆแล้วความคิดของเขาเป็นยังไงในเรื่องความสัมพันธ์ เราก็มาดูกันค่ะ ไพ่ฝั่งเขานะคะ ที่ขึ้นมานะ มีไพ่ Major Arcana แค่ใบเดียวเหมือนกันนะอ๋อสองใบค่ะ มี The Star นะ แล้วก็มี Empress นะ ไพ่ตรงกลางของเขาค่ะ เป็นเด็กถือดาบ เปิ้ลคิดว่าเขามีความเหมือนแบบ เหมือน เหมือนมีความหวาดระแวงเหมือนกันนะ แล้วก็มีความส่องๆ เหมือนแปลว่าถ้าเกิดว่าคุณกับเขาเนี่ยมีการห่างหายกันไปนะ ไม่ได้พบไม่ได้เจอไม่ได้พูดคุยมีโอกาสนะคะ ว่าอาจจะยังส่องส่องกันอยู่นะ ถ้าเกิดคุณไม่ได้ปิดกั้นกัน หมายความว่าคุณไม่ได้ปิดโซเชียลมีเดียเขาสามารถเจอคุณได้ เขาอาจจะไม่ได้มาทักทายอะไรคุณนะ แต่เปิ้ลคิดว่าเขาอาจจะส่องคุณ เหมือนมา stalk เนอะมาดูว่าชีวิตคุณเป็นยังไงมีความสุขดีไหม เพราะว่า คุณอาจจะเป็นคนที่แบบเหมือนชัดเจนไปแล้วว่าความสัมพันธ์ของเรามันขาดกันเนอะเนี่ย คุณมีไพ่หนึ่งดาบตรงนี้นะ ในขณะที่อดีตของเขาก็มีไพ่หนึ่งดาบเหมือนกัน แปลว่าเขาอาจจะยังรู้สึกว่าโอเค ความสัมพันธ์ที่มันจบไปละ มันมีความชัดเจนไปละ แต่เขายังคิดถึงอยู่ มันมีไพ่ความคิดถึงความอยากส่องเนอะ อาจจะส่องคุณหรือส่องคนอื่นก็ได้นะ เราก็ต้องมาดูกัน แต่ว่ามันก็มีความเหมือนอยากสื่อสารด้วยอะ เปิ้ลคิดว่าเขาพยายามหาทางแก้ปัญหาอยู่นะ เปิดไพ่ขยายเด็กถือดาบว่าแปลว่าอะไรนะคะ ขึ้นมาว่าสามเหรียญเห็นไหม เป็นไพ่ของการแบบวางแผนอยู่อะกำลังคิดทบทวนอาจจะมาส่องส่องมาดูดูเหมือนคิดว่าจะต้องทำยังไง อยากจะสื่อสาร อยากจะพูดคุย และก็มีความหวังในความรักความสัมพันธ์ จากที่เปิ้ลดูเนี่ยนะ แต่ว่าเขาอะเหมือนถึงแม้เขาจะมีความส่องส่องคิดถึง แต่ว่าอาจจะไม่ได้ action ทำอะไรนะ เพราะว่าดูแล้วเนี่ย คือมันมีความนิ่งๆค่ะ The Star เป็นไพ่ของการที่อยู่กับตัวเอง นิ่งๆ ไปเรื่อยๆ ไม่ได้แบบ จะรีบร้อนอะไร และข้างบนเขามีไพ่สองเหรียญกับไพ่สองดาบด้วย แปลว่าเขามีความลังเลสับสนมากเลยค่ะ คือสถานการณ์อันนึงนะ เปิ้ลคิดว่าถ้าเกิดว่าเขามีปัญหาเรื่องการงานนะ เขาหมุนเงินอยู่ เพราะฉะนั้นเขาก็จะไม่ได้โฟกัสในเรื่องความรักมาก เหมือนแบบ เออ มีการแบบเกี่ยวข้องกับการทำงานอยู่แก้ปัญหาในเรื่องการงานอยู่นะ ไพ่สามเหรียญนี้ก็เป็นเรื่องการงานได้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเขาเจอปัญหาในเรื่องการงาน เขาจะไปโฟกัสการงานค่ะ เพราะฉะนั้นจะไม่ได้สนใจในเรื่องความรักมาก ว่างเมื่อไหร่เดี๋ยวค่อยว่ากันอะไรแบบเนี้ย แต่ว่าถ้าเกิดว่าปัญหาไม่ได้มีปัญหาในเรื่องการงานหรือการเงินนะ แปลว่าเขาก็คิดวางแผนอยู่ว่าเขาจะเอาไงกับความรักความสัมพันธ์ที่เขามีอยู่ ไพ่สองดาบค่ะ มันเปิดไพ่ขยายขึ้นมา ได้ไพ่ Hierophant แปลว่าเขาลังเลสับสนในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะ Hierophant คือคนที่แบบมี commitment มีคู่นะ หรือเรื่องการงานก็ได้อ่ะอย่างที่บอกถ้าเกิดไม่ได้มีปัญหาเรื่องการงาน เรามาคุยถึงเรื่องความรักเนี่ย แปลว่าเขาอาจจะคิดว่าเขาจะเอายังไงดีกับความสัมพันธ์ที่เขามีอยู่ อืม เพราะฉะนั้นอาจจะเป็นคุณหรือใครก็ได้นะ ถ้าเกิดคุณห่างหายกับไปกับเขาไปนาน เขาไปมีคนรักใหม่มีแฟนใหม่แล้ว เขาก็อาจจะเหมือนมีปัญหากับแฟนเขานะคะ เพื่อว่ามีความคิดทบทวนว่าจะเอายังไงดีกับความสัมพันธ์นี้จะเลิกดีหรือจะไปต่อดี แต่ถ้าเกิดคุณคือตัวจริงคนนั้นนะ เขาก็คิดเหมือนกันค่ะว่าเนี่ยที่ทะเลาะกันไปเนาะ เนี่ยคือแบบควรจะไปต่อหรือจะยังไงดี มันเป็นความลังเลแต่ถามว่าตัดสินใจได้หรือยังเปิ้ลเห็นว่ายังนะอืมมีไพ่เด็กถือไม้ขึ้นมาเปิ้ลคิดว่าเอ้ยเขาลังเลที่อยากจะเลิกไม่เลิกเป็นเพราะว่าเขาไปมีคนใหม่หรือเปล่าเนาะเปิดไพ่ขึ้นมาค่ะ มันเป็นไพ่หกดาบ มันก็ไม่ได้เชิงว่าจะไปมีคนใหม่นะเปิ้ลคิดว่ามันเป็นการที่เหมือนแบบ อืมอยากจะไปเรื่อยๆอยากจะมีอะไรที่มันแบบมีความสุขกว่าเดิมที่ผ่านมามันอาจจะเบื่อหน่ายอะไรแบบนี้ก็ได้นะ คือถ้าเขามีความรักความสัมพันธ์อยู่ ที่เขาลังเลเป็นเพราะว่าปัญหาเดิมๆยังอยู่ มันไม่ได้มี passion มันไม่ได้มีอะไรเนาะมันมีแต่ความแบบเบื่อหน่ายไปเรื่อยๆอะไรแบบเนี้ย ซึ่งถามว่าเขามีความสุขไหมมันก็ดูน่าเบื่อเนาะ แต่ว่ามีไพ่เก้าไม้ค่ะ เป็นไพ่ของการที่มันมีปัญหา แต่ก็ยังคงมีไพ่สี่ไม้ที่เป็นไพ่ของความมั่นคง มี Empress ด้วยเปิ้ลคิดว่าคนคนนี้นะเขาน่าจะมีแฟนมี commitment หรือมีคนคุยแล้วแน่ๆ แปลว่าถ้าเกิดว่าคุณกับเขาไม่ได้มีความสัมพันธ์กันห่างหายกันไปแล้ว ตอนนี้เขาอาจจะมีความสัมพันธ์อยู่นะ แต่ว่าเขาอาจจะลังเลว่าเขามีปัญหาคนคนนั้นอยู่ ว่าจะเอายังไงดีจะเลิกไม่เลิกหรือยังไงดี แต่ว่าอยู่ในช่วงการคิดเนาะยังไม่ได้ตัดสินใจ แต่ถ้าเกิดคุณคือคนนั้นของเขาหมายความว่าคุณเป็นแฟนเขา แล้วเขายังแก้ปัญหาอะไรใดๆไม่ได้ เขาก็จะยังอยู่ในความสัมพันธ์นะ แต่ว่าเขาก็จะยังลังเลยังแก้ปัญหาไม่ได้ยังคิดทบทวนอยู่ว่าจะเอาไงดีกับปัญหากับสิ่งที่เขามีเนาะ เพราะว่า Empress เปิ้ลขยายขึ้นมาได้เก้าถ้วยค่ะ ไพ่เก้าถ้วยก็เป็นไพ่ของการที่แบบ เป็นคนมี commitment มีคู่แล้วเนาะ แบบเป็นไพ่ลันลาแล้วอะไรแบบนี้เหมือนกัน เนี่ยเก้า เก้า เอ่อ เก้าถ้วยนะคะ ไพ่ของคุณก็มีเก้าถ้วยเหมือนกันเนี่ย แปลว่าเขาอาจจะไปมีแฟนใหม่แล้ว โดยที่แบบคุณก็เออรู้อยู่แล้วเราเขาไปมีแฟนใหม่เขาคงจะไม่ได้มาหาคุณแล้ว หรือว่าเขามีแฟนอยู่แล้วก็ได้ แล้วคุณก็เลยเหมือนไม่ได้สามารถสานสัมพันธ์กับเขาได้ แบบนี้ก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ที่เป็นแฟนกับเขาอยู่เนาะ เพราะฉะนั้นเป็นได้หลายเคสหลายกรณี ความมั่นคงยังมีอยู่สำหรับคนที่มีคู่นะ ตัวเขานะ แต่ว่าเบื่อหน่ายมากเลยเห็นไหมเป็นไพ่สี่ถ้วยมาขยายไพ่สี่ไม้ค่ะ เพราะฉะนั้นแปลว่าในเดือนกันยายนนี้นะ พลังงานความรักของเขาเป็นคิดว่าเขาอยู่นิ่งๆ คิดอยู่ว่าจะหาทางออกยังไง วนไปวนมา ถ้าเกิดคุณกับเขาขาดกันไม่ได้คุยไม่ได้อะไรกันนะ เปิ้ลมองว่าเขาอยู่กับตัวเองคิดทบทวนว่าจะเอายังไงดี ถ้าคุณไม่ได้เป็นแฟนเขาและห่างหายกันไปนาน มันมีความคิดถึงค่ะ มันมีความวนเวียน อยากจะติดต่อนะ มันมีการส่งสองด้วย แต่ก็แบบไม่รู้จะทำยังไงดี เพราะตัวเองอาจจะมี commitment อยู่แล้วนะตอนนี้เนาะ ก็เลยเหมือนแบบ เออ ตัวเองก็มีปัญหาความรักด้วย เพราะฉะนั้นก็ต้องแก้ปัญหาความรักของตัวเองก่อน อย่าเพิ่งมายุ่งกับคนอื่นอะไรแบบนี้เนาะ ก็จะไม่ได้สานสัมพันธ์ แต่ถ้าเกิดว่าคุณกับเขาเนี่ยเป็น commitment กันอยู่ เขาก็ ยังคิดทบทวนค่ะว่าจะเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้ดีเนาะก็ยังไปต่อนะถ้าเกิดเขามี commitment อยู่แล้วไม่ว่า commitment นั้นจะเป็นกับคุณหรือกับใครเขาจะยังดำเนินความสัมพันธ์นั้นอยู่นะอ่าพูดสรุปแบบนี้ก็แล้วกันแต่ว่ามันมีความลังเลค่ะว่าจะเอายังไงต่อความสัมพันธ์นั้นจะเลิกหรือจะไปต่อหรือยังไงดีมีความเบื่อหน่ายค่ะมีความคิดทบทวนแต่ว่ายังไม่ได้สามารถตัดสินใจได้ว่าจะเอายังไงดี ไพ่ Romance Angel ของเขาที่ขึ้นมาในเดือนกันยายนขึ้นมาว่าฮันนีมูนค่ะเขาอยากจะมีความสุขเนอะอยากจะมีความแบบมีความรักที่ enjoy happy อะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าปัญหาเดิมๆมันก็ยังคาราคาซังอยู่นะเปิ้ลคิดว่ามันไม่ได้แก้ง่ายถ้าเขามี commitment กับคนอื่นอ่ะเนี่ยเก้าไม้เป็นไพ่เป็นไพ่ของการที่มันมีปัญหาความสัมพันธ์วุ่นวายเยอะแยะมากแก้ไม่ได้เนาะเก้าไม้เนี่ยคุณก็มีเนี่ยถ้าเกิดคุณกับเขาเป็นคู่กันก็เหมือนกันก็ปัญหาเดิมๆก็คือยังแก้ไม่ได้เพราะฉะนั้นเขาอยากจะมีความรักที่มีความสุขนะ ถ้าคุณเป็นแฟนเขานะก็อาจจะต้องปล่อยเขาไปก่อนคุณไปทำงานโฟกัสอะไรของคุณไปแล้วก็ปล่อยให้เขาไปคิดทบทวนเพราะว่าเหมือนเขายังอยู่ในช่วงที่แบบนิ่งๆค่อยๆคิดว่าจะเอายังไงดีแต่ก็ยังมีความหวังในความสัมพันธ์นะเพราะมี The Star ขึ้นมานะคะพลังงานของเขาเป็นแบบนี้ในช่วงนี้ต่อไปเราจะมาดูคราวนี้เป็นพลังงานของคุณสองคนละ ว่าแล้วความสัมพันธ์ของคุณสองคนในเดือนนี้นะเดือนกันยายนหกสี่ค่ะจะเป็นยังไงบ้างถ้าเกิดใครที่ห่างหายกันไปจะมีโอกาสได้มาพูดคุยทักทายกันไหมถ้าใครเจอเจอกันบ้างอยู่ในความสัมพันธ์แต่ห่างๆกันอะไรแบบนี้เนาะความสัมพันธ์ของคุณจะพัฒนาจะดีขึ้นไหมอะไรแบบนี้อ่ะเรามาดูการเปิดไพ่ขึ้นมานะคะ ไพ่ขึ้นมาค่ะเก้าดาบ หนึ่งไม้นะคะ The Fool ค่ะ The Tower แล้วก็ The Moon ไพ่ Major Arcana เยอะมากเปิ้ลคิดว่านะความสัมพันธ์ของคุณมันยังมีความคิดเยอะคิดมากยังไม่ได้ชัดเจนยังมีความคลุมเครืออยู่แปลว่ายังตัดสินใจไม่ได้อย่างที่บอกไงว่าถ้าคู่ของคุณมีปัญหากันเขายังไม่เลือกยังไม่ตัดสินใจเขาจะเลือกคนที่เขามี commitment อยู่นะณตอนนี้นะแต่ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะยังไงมันจะมีการนิ่งๆอยู่แต่ความสัมพันธ์นี้ ถ้าเกิดว่าห่างหายกันไปละมันจะมีโอกาสที่เขาจะมาติดต่อคุณนะเพราะมันมีไพ่หนึ่งไม้ค่ะมี The Tower ด้วยอย่างที่บอกเนี่ยของคุณก็มี The Tower ใช่ไหมแปลว่ามันจะมีการกลับมาพูดคุยกันแบบกระทันหันแบบที่คุณไม่ได้ตั้งตัวก็ได้แล้วคุณก็จะงงว่ากลับมาทำไมแล้วมันก็ไม่ได้ชัดเจนเหมือนกลับมาอาจจะเหมือนมาทักทายมาเหมือนแบบถามธุระปะปังอะไรแบบนี้ให้ให้คุณได้รู้สึกเหมือนปวดหัวมากขึ้น <laughs> นึกออกไหมแล้วทำให้เราเหมือนแบบเอ้ยทำไมไม่ไปแล้วไปรับเลยทำไมจะกลับมาทำไมทำให้ฉันเหมือนวนเวียนไม่สามารถทำอะไรได้ไปมากกว่านี้เปิ้ลคิดว่าเดือนนี้อาจจะต้องมีสติมากๆเพราะว่าดูแล้วนะคะมีโอกาสที่จะติดต่อมาสำหรับคนที่ห่างหายกันไปนะแต่ติดต่อมายังไม่มีความชัดเจนยังเป็นอะไรที่เหมือนแบบทำให้คุณสับสนอยู่อะ The Moon มันคือเป็นอะไรที่คลุมเครือคลุมเครือว่ากลับมาต้องการอะไรซึ่งถามว่าคุณจะถามไหมคุณก็อาจจะไม่ได้ถามต่างคนต่างอิสระแก่กันเนอะเพราะมี The Fool ค่ะคือเหมือนแบบไม่ได้มีอะไรกันแต่ว่าก็ก็เหมือนแบบคุยกันไปได้ แล้วมันก็สร้างความคิดเยอะคิดมากให้กับคุณได้ด้วยเหมือนกัน แต่ก็มีโอกาสค่ะ อันนี้คือแค่บางเคสนะที่จะกลับมาถามธุระปะปัง แต่บางคนก็อาจจะไม่เลย อาจจะนิ่งๆไปเลย ต่างคนต่างอยู่ในโหมดของตัวเอง ทำงานหาหาเงินของตัวเอง ต่างคนต่างเดินหน้าในชีวิตของตัวเองไป แต่มันก็มีความคิดถึงนะ ไพ่ The Moon อ่ะ มันมีความคิดถึงคิดมากอยู่แล้ว มี มีเก้าดาบด้วยนะ เพราะฉะนั้นมันอาจจะมีความคิดถึงกันอยู่ ต่อมาเปิ้ลเปิด Romance Angel ถึงพลังงานความรักของคุณสองคนในเดือนกันยาค่ะ ไพ่ขึ้นมาว่า Religious Factor ค่ะ คือคู่คุณมีปัญหาแน่นอนที่ผ่านมาเนาะ เอ่อ มันเลยทำให้ความสัมพันธ์ของคุณมันหยุดชะงัก หรือเป็น เป็นแบบมีอุปสรรคในความสัมพันธ์อะ ถ้าใครที่แบบจบกันไปแล้วก็เป็นนั่นแหละ มันมีห้าดาบตรงคุณใช่ไหม มันรู้สึกว่าเรารู้นะว่าสถานภาพไม่เหมาะสม อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมี commitment แล้ว หรือว่ามีความไม่เหมาะสมในด้านอื่นๆนะ ฐานะการเงิน คนภายนอกดูแล้วไม่เข้ากัน หรือใดๆก็ตาม มีความต่างทางเชื้อชาติศาสนาภาษา อายุอะไรแบบนี้ก็ได้ มันเลยทำให้ความสัมพันธ์มันกระท่อนกระแท่นและไปไม่ได้ อืม มันก็เลยต้องบอกว่าในช่วงเดือนกันยายนเนี่ยความ ปัญหาเนี่ยมันก็ยังคงอยู่นะ มันก็เลยยังไม่ได้มีเห็นว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลง แต่สำหรับ unrequited love ค่ะ ความรักนี้นะ ก็อาจจะยังไม่ค่อยเท่าเทียมกันเท่าไหร่ แต่เปิ้ลไม่อยากให้คุณเหมือนนอยหรือว่าไม่มั่นใจในตัวเอง เพราะว่าไพ่ฝั่งคุณอ่ะ เขาบอกว่าให้คุณ trust ใช่ไหม ให้คุณศรัทธาในความรักค่ะ คือถ้าคนนี้มันไม่ใช่ ให้คุณเดินหน้ากับตัวเอง คุณแบบทำงานหาเงินไป แล้วมันก็อาจจะมีคนใหม่เข้ามา ซึ่งถ้าเกิดคุณเปิดใจอ่ะ เปิ้ลก็คิดว่ามันก็เป็นความรักที่อาจจะพัฒนาได้มากกว่าคนนี้ก็ได้นะ เราก็ทำตัวชิลๆค่ะ แต่ถ้าเกิดคนคนนี้เป็นคู่ของคุณ ณ เวลานี้มันอาจจะยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมนะ แต่ว่าถ้าเป็นคู่กัน ถึงวันหนึ่งมันจะมีการวนกลับมาและเคลียร์ปัญหา เพราะฝั่งเขาก็ยังเห็นว่าเขายังมีปัญหาของเขาอยู่ เขายังไม่สามารถแก้ไขปัญหาอะไรของตัวเองได้เรียบร้อย ถ้าคุณเป็นคนมี commitment กับเขา เขาก็ต้องไปแก้ปัญหาของเขาใช่ไหม ส่วนคุณเป็นคนที่แบบอ่ะไม่ใช่เป็นคนมี commitment กับเขา ตอนนี้คุณห่างหายกับเขาไปละ เขาไปมี commitment ของเขาละ เขาก็ต้องไปแก้ปัญหาของฝั่งเขาให้มันเรียบร้อยก่อน จนกระทั่งเขาโสด เขาฟรีก่อน ถึงจะได้แบบกลับมาสานสัมพันธ์ได้ในเวลาที่เหมาะสมนะ ตราบใดก็ตามที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมี commitment มันจะไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมของคุณสองคน มันจะมีแต่ความสัมพันธ์ที่ toxic อะแล้วมีปัญหาให้กับคุณแน่ๆนะคะอ่ะต่อมาเปิ้ลขอเปิดเพิ่มอีกอันนึงเนอะเราได้ไพ่แบบว่า Time of Cards มาใช่ไหม เราก็เลยจะมาเปิดเพิ่มให้ค่ะว่า แล้วคุณสองคนอ่ะจะมีโอกาสได้พบเจอพูดคุยกันเนี่ยเมื่อไหร่อะเราลองดูซิดูสถานการณ์แบบนี้เหมือนในเดือนเนี้ยอาจจะได้คุยกัน แต่บางคนก็อาจจะเหมือนนิ่งๆก็ได้ เหมือนยังต้องรอคอยยังมีความคิดถึงยังคลุมเครืออยู่แบบนี้เนาะ ไพ่ที่ขึ้นมาค่ะ Gemini ค่ะ คุณสองคนอาจจะมีเกี่ยวความเกี่ยวข้องเกี่ยวกับราศีมิถุนก็ได้นะ คุณอาจจะเป็นคนราศีมิถุนหรือเขาก็ได้นะคะ นะ แล้วช่วงเวลาที่คุณจะได้พูดคุยกับเขาเนี่ย เอ่อ เราดูเดือนกันยาเนอะ มันก็คงไม่ใช่เดือนพฤษภาจนถึงมิถุนาละ มันจะเป็นระยะเวลา สาม สัปดาห์หรือว่า สาม เดือน แปลว่าคุณอาจจะได้คุยกันนับจากวันที่คุณดูคลิปเนี่ยใน สาม สัปดาห์อาจจะได้มีโอกาสทักทายพูดคุยกันก็ได้ หรือได้พบเจอกันเนาะ หรือในอีก สาม เดือนข้างหน้าก็ได้เปิ้ลถึงบอกว่าอาจจะต้องรอหน่อย บางคนเหมือนแบบมันแล้วแต่คนแล้วแต่เคสเนอะ บางคนเหมือนเหมือนห่างกันไปนานมากแล้ว มันอาจจะไม่ได้กลับมาพูดคุยกันเร็ว แต่เปิ้ลเห็นว่ามันมีโอกาสมากที่อาจจะได้มาติดต่อกันบ้าง มันไม่ได้ถึงขั้นขาดหายหรอก เพราะว่าคุณเองถามว่า move on ได้สุดไหม ก็อาจจะยัง ส่วนเขาก็ยังมีความคิดถึง ยังมีความมาส่องสองคุณอยู่บ้าง เพราะฉะนั้นถามว่ามันยังมีความเหมือนยังมี connect ถึงกันอยู่อะเนาะ มันก็เลยมีโอกาสที่จะกลับมาพูดคุยกัน เพราะฉะนั้นลองดูค่ะ สาม สัปดาห์หรือ สาม เดือนนะ แล้วมาว่ากัน หรือว่าคุณหรือเขาเป็นคนราศีมิถุนก็ได้เช่นกัน อะ วันนี้จบไปแล้วนะคะสำหรับ Random Our Love Story หวังว่าจะชอบกันนะ ชอบแบบนี้หรือชอบแบบเก่าก็สามารถบอกได้ เอ่อ ก็จะได้ปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนอะ เราไม่อยากให้มันมีความเบื่อหน่ายเนอะ แล้วก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์ให้เปิ้ลด้วยนะ เราจะได้ทำคลิปนี้ continue ไปยาวๆทุกๆเดือนนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ